คนยังมีคนอยู่ที่นี่มานี่มาแล้วปืนอยู่ไหนปืนมาแล้วตอนืนก <ทำ S 2> ว่าพ<ว>ี่แล้วฮะบอลตายบอลตายทำอะไรเนี่ยไม่เห็นหุ่เต้นหรอไม่รู้ไม,<อ>ไม่เห็นเลยเลยหุ่นเต้นวันนี้เสียงคุณอ่ะถามจริงเอ้ย<บ>คุณระดับได้ยินแล้วเนะี่ย อากูเสียวเจ้ากูเดียวแล้วสัตว์ผมว่าพี่เล่นหมดพี่เนี่ยปลาลากปลาลากมาอยู่เขียนป่วยมาแล้ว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 เอาปืนอะไรมาใช้ลูกให้พอนะแบบสองแม็กสามคนเนี่ยเอาให้ครบสามคนรวดเนี่ยสามเลยจัดเลยโเอาปียี ม,มันนี่รึเปล่านะแปบ้านมึคุ้นยิงกาไม่เอาเดี๋ยวจะปน้าวพีมาก่อนบ้านเราไม่มีข้าปิดหาที่ฝังไอ้คงแปบ๊บไ<ห>อ้คงกำไรอยู่พี่พมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยมานยนนยหน่อย ปีพี่โดดแล้วโอ้ยขวาตัวนี้บอลฟ้าหน้าดำโอ้ยพวกด้วยไอ้ไขค,รครวงช้าดเดียวกจะไขออกไหมวะผมไม่ออกครับันดวงเหรอวะไม่ได้กระเบิดทิ้งแม่เอาตัวบ้าเบอรไว้อีกแล้วอ่ะ นนโรอเลดเฮ้ยยีคนยีมีคนยีนม,นยนมีคนอยู่ที่วายครัตเล่าปืนๆๆอยู่ไหนปืนบอดตายเด้อพี่ใช่เหรอรอทำไมเป็นคนอยู่บ้านเราหรอดูจอผมดินนมาแล้วตอนนี้วัข่าพี่แล้ว บอดตายบาดตายทำอะไรเนี่ยไม่เห็นคุณเต้นหรอไม่เห็น,เ,เ,หนเลยนเต้นคุณเต้นมันนี้เสียงคุณอะถามจริงไอ้คุณ้หรอได้ยินแล้วเนี่ยนี่ถ้ามันถ้ามันสั่งปืนได้นะผมว่ามันตายไปแล้วอ่ะพี่ เราลูอยู่ไหนลู่อยู่ไหนอ่ะโอ้โลู่ขึ้นเลยพี่ขึ้นแล้วขโมยเลยได้ไม่เงยเพิ่งเงยเพิ่งเงยเพิ่งอยู่รอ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 ก่อนรอขโมยดีกว่าอุนตึ้นขโมยด้ใจกว่าขโมยไงไม่มีของไอคนขวายืนเฉยได้เห็นปะถอย้อท้าฮ่าฮ่าฮ่ตัวต้นอุนต้นปอดปอดอุนต้นปอดมาแล้วอุนต้นปอดมาแล้วล้อมยิงล้อมยิง ต่งไปแล้วผ่าแล้ววอตมันไม่รู้พี่มันวิ่งไม่ตัดไม,บดมนะ้บอดมาแล้วนะบอดมาแล้วนะผงขอไปแล้วเออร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 อของเพิ่งมาส่งเอาง่ายว่าอตัวที่พิมพ์นี้น่าจะเป็นไอคนทำบ้านเ,เหรอวะอ่ากูเสียว,วยเจ้ากูเหนียวแล้วสัตว์ โดยไผโดยโดยไปเติมคุณเต้นเหลยเพื่อยิงได้แล้วตักเบาอ่ะเต้นไหนไปส่งให้กูวะอ้อยกูยกคุณเหี่ยวแล้วแม่งเอ้ยรูบป้นของเต้น เอาแล้วมันมาส่งของให้ผมอ่ะฮะใช่เหรอเออส่งของให้ผมอ่ะนี่ไงเนี่ยมันไล่ส่งออเดอร์กลับพี่เติ้ลใจเย็นใจเย็นมันไล่ส่งออเดอร์เห้เราอยู่เพิ่งมาคนเรียกอะไรอ่ะมันไม่มีเลขแล้วไม่ไม่ไม่มันจะได้เผื่อไล่เรียไงมันใส่ไล่ส่งออเดอร์ที่ค้างอยู่ใจเย็นเโอ้โหค้างนานเกินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะมาแล้วนะ

ดูดูดูกระสุนดีๆนะเอาปืนอะไรมาใชรร้ลูกให้พอนะแบบสองแม็กสามคนเนี่ยเออคุณต้องดูต้องดูว่าว่าคนไหนมีปืนอะไรดีๆคุณเอาไปก่อนเลยม่รมันะเอาไ้ครบสามคนรวดเนี่ย <c oughs> สามเลยจัดเลยโนาพีจี ของไรวะของไรวะเฮ้ปิดกัปนตงหปิดเออไปเลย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 มไขงไ่ของไขไม่ไม่คุณเาบินมก่อดีไขไม่ได้อ้าวจบแล้วคือไม่ได้แ้วพี่มันไม่ไไม่ได้ไม่ได้ไาองือม่ได้ปใหม่เนเ่ยหลังเส้นขาวไหนพี่เจ้ารอมอมง เจอแล้วเจอแล้วบ้านในลุงขี้มเมาเลยนี่หว่า <laughs> อ๋อ,อน,นี่คือไม่อ๋อมันมันทำรัวแล้วตัวแต่เขาเตินแต่เดี่ยแต่นี่คือรัวนอก <laughs> ปดปดดเลยไม่ไปยิงผมแอบแอบ าขาไปดิร้ขาไปดิเฮ้อ้อหัวหมดอะเต้นเกิดมาชั่วเหียผมวะมันมีโตอยู่บนหลุมวะพี่เต้นมีมีมียลูกสายตายวะเฮ้ย ร้อยจุดจบของคนห้าแกได้ของไขจุ